สวัสดีค่ะ ก็เอ่ออยากจะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ วันนี้อาจจะแบบล่าช้าไปนิดนึงเนาะเพราะว่าสปอนเยอะนะคะ ก็เลยต้องให้เกียรติสปอนด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ลูกสาวมาเพิ่มอีก สอง คนนะคะ ขออนุญาตฝากมิสแกรนด์ลำพูนนะคะ สองพันยี่สิบสาม ก็คือน้องเฌอเอม แล้วก็มิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบสาม ก็คือน้องยู่ยี่ด้วยค่ะ
อ่าอยากรู้เหตุผลของ PD ค่ะว่าทำไมถึงเลือกสองคนนี้
คือชี่ว่าพอเรามีสองมงอะค่ะ คือเราต้องเลือกดีๆ หมายความว่าเราต้องรู้ว่าวันนี้เราต้องการอะไร แล้วก็เวทีต้องการอะไร ดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบในการที่เรามีสองมง การที่เราจะเลือกสาย performance เข้าไปทั้งคู่เนี่ยมันก็นึกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เอ่อเรียกว่าลดความเสี่ยงด้วยการเลือกคนที่แบบเด่นไปทั้งสองทางดีกว่าค่ะ ใช่
แล้วเฌอเอมเป็นไงครับวันนี้ได้มงแล้ว
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆที่มาประกวดเนี่ยคือเอ็มอยากประกวดให้จบสักครั้งในชีวิตทำให้มันไม่ค้างคา อันนี้ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะแล้วพอมัน complete อะค่ะ ตอนที่เพื่อนๆรับรางวัลกันเนี่ยบอกตรงว่าเรามีความสุขมาก เราไม่รู้หรอกว่าเราจะมงไหมหรือว่าจะได้รอง แต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันจบวันนี้แล้ว เราทำดีที่สุด เราอยากไปเต้นกับเพื่อน เราอยากไปกอดเพื่อนหนูมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะวันนี้
แล้วกระแสของตอนคุมอ่ะเขาบอกว่าเฌอเอมเดินไม่ได้
วันนี้ฟื้นแรงมาก
จริงไหมพี่
เป็นไงล่ะวันนี้ฟื้นแรงมาก
อ่ะเลยถามว่า จริงไหมแล้ววันนี้ดีเดินดีขึ้นจริงไหมเขาบอกว่าเฌอเอมเล่นเกม
อ่าคือเออคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเอมมีความรู้สึกว่าเราอยากจะลองลองเป็นแคทดูสักครั้งถ้าใครจำแคทได้นะคะ <laughs> คือคือเอมก็เป็นอย่างนั้นด้วยส่วนตัวแล้วเอมมีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมีหลายด้าน คือผู้หญิงคนนึงอะค่ะจะดูฉลาดเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นคนเงียบขรึมหรือว่าจริงจัง คือเอมอะเต้นไม่เก่งนะแต่ว่าวันนั้นเอมมีความสุขมากเหมือนกันเพราะว่าเอมเต้นจบเพลงแรกคือไอ้เจ้าร่มแดงแสนน่ารักของเรา แล้วตอนเดินเนี่ยก็คือบอกเลยว่าม่วนมาก มันอาจจะดูไม่ได้สวยงามนะคะในสายตาของทุกคน แต่ว่าผู้สูงอายุเกินหกสิบจะชอบ พอเพื่อนแม่บอกว่าเขาเดินได้ชะมดชะม้อยอ่อนแอนอรชรมากอ๋อ target group แต่ก็คือจริงๆเอ็มเดินอย่างวันนี้อยู่แล้วค่ะ เอ็มแค่รู้สึกว่าเราก็อยากทำทุกทางเนาะ แล้วในอนาคตนะคะ เอ็มเชื่อว่าเอ็มยังพัฒนาได้อีก มันไม่เกี่ยวกับว่าเราเป็นนางแบบเราถึงไม่มีจริตนางงาม หรือว่าเอ็มต้องเป็นคนเท่เพราะฉะนั้นเอ็มห้ามยิ้มห้ามเต้น มันคือเวลาค่ะ แล้วอีกสี่เดือนต่อไปจะพิสูจน์ให้ดูค่ะว่าเอ็มเดินได้มากกว่านี้
อ่ะแล้วยู่ยี่นะคะลูกสาววันนี้เป็นไงบ้าง
อืมวันนี้ดีใจมากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆคือด้วยความที่เราด้วยความที่เราเคยได้ตำแหน่งมาแล้ว
ปังปังของจริง ปังของจริง
ปังของจริงอะ ด้วยความที่เราเคยได้ตำแหน่งมาแล้วตอนปีสองพันสิบเจ็ดใช่ไหมหนูมาสร้างตำนานบทใหม่ค่ะจากม้าระยองสู่ม้าลำปาง
อ่าตอนนั้นเป็นม้า
โอ้ใช่ใช่
บอกเลย
ระยอง
เขา
ว่าปังแน่นอน
ไง
คงคอนเซปต์
เข้ากองในสิ่งที่แม่หวังแม่หวังว่าเราจะได้มงใหญ่เราจะเปิดประตูเมืองเหนือแน่นอนค่ะหนูจะทำให้มันได้สิ่งที่แม่หวังไว้หนูทำได้แน่นอน
สองโมงไปเลยค่ะแม่
สองโมงสองโมงสองโมง
ฝากยู่ยี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
แล้วคิดยังไงกับที่คนบอกว่ายู่ยี่ test ซ้ำกับใคร
หนูรู้สึกว่า
ขอตอบขอตอบแทนได้ไหม
หนูตอบคำถามนี้บ่อยมากจริงๆค่ะ
ใช่ คือ คือด้วยความที่ว่าตัวชี่เองอะส่วนตัวรู้จักกับน้องแพมด้วยนะคะ ว่าทำธุรกิจเลต้าด้วยกันนะคะจะบอกว่าจริงๆไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนแล้วก็มีความโดดเด่นคนละอย่างนะคะ ซึ่งเอาจริงตัวบุคคลหรือว่าเอ่อคนหนึ่งคนมันไม่มีใครเหมือนใครอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าได้สัมผัสน้องจริงจะรู้ว่าสองคนนี้ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนมากค่ะ ใช่
จะถามไหมคะ
ค่ะว่าไงคะสตาร์วาไรตี้
โหไม่ต้องหรอก เอม
อะไร
เอมมั่นใจไหมว่าไปแกรนด์ใหญ่ไทยแลนด์จะเข้าแบบรอบลึกๆห้าคน top ห้า top สิบอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เอ็มการันตี top สิบ เอ็มมั่นใจค่ะ แล้วในอนาคตเอ็มหวังว่าเอ็มจะการันตี top ห้าได้ อย่างหนึ่งที่แกรนด์ไม่เคยมีเลยก็คือนางแบบที่เป็นนางแบบ นางแบบที่ไม่กลัวว่าเป็นนางงามจะสาปแช่งยังไง คือคนเดินดีหรือว่าทำอะไรสวยๆเพื่อจะมงเนี่ยมีทุกจังหวัดค่ะ แต่คนมีชื่อเสียงที่ยอมทำอะไรแปลกๆเพื่อที่จะมงเนี่ยมันมีน้อย อยากบอกเลยว่ามิสแกรนด์เนี่ยอย่างเช่น PD ของเราที่เป็นนักธุรกิจนะคะ ไม่ใช่แค่การ performance แต่คุณต้องรู้รอบด้าน ทันเกม วิเคราะห์กระแสเป็นทั้งสังคม การเมืองที่สำคัญธุรกิจ เพราะฉะนั้นเอ็มเต็มที่ค่ะ แล้วเอ็มมั่นใจว่าเอ็มจะเป็นตัวจริงที่แกรนด์แน่นอน
อ่ะแล้วสำหรับ PD อะคะคิดว่าเด็กทั้งสองคนเนี้ยต้องปรับหรือเพิ่มอะไรยังไง
คือจริงๆก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะ ก็เราก็ไม่รู้ว่าที่เขาเดินแบบนั้นเพราะ strategy ของเขาหรือเปล่าใช่ไหมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เออเราก็พยายามจะขัดเกลาน้องให้ดีที่สุดตามคอนเซ็ปต์ของเราคือวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเรามีทั้งรูปเพชรเรามีแบบเป็นธีม glitter diamond อะไรเงี้ยเพราะนี่คือคอนเซ็ปต์ของเราจริงๆเพราะเรามองว่าคนหนึ่งคนนะคะมันจะสวยงามได้มันต้องผ่านการเจียระไนดังนั้นเนี่ยไม่ว่าน้องสองคนนี้จะขาดอะไรที่พร้อมที่จะเติมเต็มให้เขาค่ะ
แล้วบอสนวัฒน์นะคะได้แบบให้คำแนะนำในการเลือกเพลง
พี่ณวัฒน์ก็คือพอเรากำลังจะหันไปปรึกษาพี่ณวัฒน์ก็จะแบบมองนั้นมองนี่มองนั้นมองนี่เลยค่ะพี่ณวัฒน์คงอยากให้เราเลือกเองนะคะ แต่ก็ก็เห็นพี่ณวัฒน์ก็อมยิ้มอยู่นะคะ ใช่ค่ะ
อ่ะอยากให้ลูกสาวยูยี่บอกจุดแข็งที่เราจะขึ้นเวทีเราจะเอาจุดแข็งอะไรไปสู้กับเพื่อนๆตอนนี้ที่มงไปแล้ว
หนูรู้สึกว่าจุดแข็งของหนูคือความเป็นตัวเองแล้วก็การที่เราเวลาเราเข้ากองอะเราเข้ากับคนอื่นได้ง่ายจุดเนี้ยเราทำให้เราแบบได้เปรียบคนอื่น แล้วก็ไม่ว่าคนอื่นจะมองเรายังไงคือคนอื่นจะมองว่าหนูเป็นคนเป็นนางงามนอกกระแส คนจะคิดว่าอาจจะไม่มงก็ได้หรือว่าแบบเข้าไปในกองจะมีกระแสหรอจะได้หรอจะแบบจะเข้าไปอย่างนั้นได้จริงๆหรอแต่รู้สึกว่า เรื่องกระแสมันเป็นอะไรที่สร้างได้พี่ถ้าเราทำตัวแบบให้มันมีกระแสอะ
จริงแก
เดี๋ยวยัง
อ่ะไปไปสร้างกระแสกัน
ถ้าเราทำตัวให้มันมีกระแสเดี๋ยวกระแสก็มาหาเราเองค่ะ
อ่ะแล้วเฌอเอมล่ะคะ
จุดแข็งของเอมเหรอคะคาดเดาไม่ได้ค่ะ คือจุดแข็งของเอมเนี่ยมันคือความตื่นเต้น เพื่อนเอมคนนึงเคยบอกว่าแกรู้ไหมว่าแกอะทำให้ฉันรุ้นกว่ามารายแครีอีก วันบทจะบงก็บง บทจะดีก็ดี คือการตามเฌอเอมอะค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่า คุณดูคำตอบ คุณดูว่าวันนี้เอมไปทำอะไรทำงานกับใคร แต่มันคือคนที่วิจารณ์เราเมื่อวัน prelim อะพอเราออกไลฟ์ที่ปอเปียะอธิบายสิ่งที่เราทำไม่น่าเชื่อว่าความเห็นคนหลายคนน่ะก็เปลี่ยน สิ่งที่เอมมั่นใจว่าเอมถนัดนะคะ คือการพูดคุยกับคนในสังคม แสดงทัศนคติที่สำคัญก็คือสื่อสารเพื่อให้เป้าหมายของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเอมเชื่อว่าการสื่อสารกับสังคมโดยรวมเนี่ยเป็นจุดแข็ง แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ น่าตื่นเต้น เพราะว่าตัวเอมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอมเอมรู้ป่ะตอนเอมตอบคำถามทุกคนในห้องเงียบกริบโลกโลกเงียบกริบรอฟังเสียงเอมอย่างเดียวเลย
อ๋อหนูหนูก็เงียบค่ะหนูไม่คิดว่ามันจะเป็นคำถามนั้นแล้วก็แล้วก็เอาจริงๆคือชินกับสามสิบก็เลยนับหกสิบพลาดไปหน่อยแต่ก็อันนี้คือสิ่งที่อยากบอกจริงๆว่าอย่างเอมโดนทัวร์ลงบ่อยเนี่ยเอมก็รู้ว่าทุกคนมีเฌอเอมเป็นของตัวเองอันนี้ฝากถึงทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะไม่ว่าคุณจะมีเฌอเอมในใจยังไงเอมก็ขอบคุณที่นึกถึงถึงทุกวันนี้แล้วเอมก็จะพยายามให้ดีที่สุดพยายามที่จะให้สิ่งที่เป็นตัวเราให้กับเขาจริงๆด้วยถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเอมก็กลัวว่าภาพของเอมที่สร้างให้เขาอะวันหนึ่งมันจะทำให้เขาเสียใจค่ะคือเอมเป็นตัวของตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นก็อยากให้มองเอมอย่างที่เอมเป็นแล้วถ้าวันไหนเหนื่อยวันไหนแต่ว่าอยากได้กำลังใจอยากกลับมาหากันได้
โอเคคำถามสุดท้ายพีดีเป็นยังไงบ้างหลังจากเราไม่ได้พักมาเป็นเดือนแล้วไม่ได้หลับไม่นอนวันนี้หลังจากประกวดจบแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหรือความรู้สึกยังไง
ต้องถามพี่ๆสื่อดีกว่าว่าวันนี้งานเป็นไงบ้างคะ
อลังมาก
ดีมากไหมดีมากไหม
คนดูสามหมื่นกว่า
ใช่
จริงเหรอคะ
ก็ใช่แล้วเพจลำพูนด้วยใช่เพจลำพูนเพราะว่าเพจแกรนด์ไทยก็คือเดินโดนเรื่องลิขสิทธิ์อีกแล้วคืออันเนี้ยคือต้องบอกว่าขอโทษแฟนนางงามทุกคนนะคะที่ดูอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่อืมเราไม่อยากโทษใครอะทุกคนแต่ว่าในฐานะที่เราก็ทุ่มเทมากๆกับการจัดงานอะดังนั้นเราเราอยากจะเผยแพร่อยู่แล้วเราอยากให้คนเห็นทั้งประเทศอยู่แล้วแต่พอมันมีปัญหาเดิมแล้วเกิดซ้ำๆอะค่ะไม่ไม่อยากให้โทษใครแล้วคือก็คงเป็นความผิดพลาดของของของเราเองที่ไม่ประชุมกันให้รอบคอบนะคะก็เนาะก็ดีใจอย่างน้อยๆพวกคนก็ได้ตามมาที่เกตมิสแกรนด์ลำพูนนะคะก็มีคนดูถึง สามหมื่น คนเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ลำพูนก็ถือว่าได้เปิดได้เปิดประตูเมืองให้ภาคเหนือของจริงแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากจริงๆอ่ะได้ค่ะทั้งคู่เลยอายุยี่ก่อนเลย
อ่าฮะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอ้อไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้คนละคนละ
โอเคโอเคแบ่งกันเนาะแบ่งกันเนาะ
แบ่งกัน อ่ะพี่พี่เอ็มก่อนเลยพี่เอ็มก่อนเลยค่ะ
อ่ะพี่เอ็มก่อนเลยพี่เอ็มก่อน
เอมเหรอ ก็เอมขอฝากทั้งลำพูนลำปางนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากทั้งการเชียร์แล้วก็ที่สำคัญคือฝากโปรเจกต์ที่เราจะทำต่อไปนี้ เพราะว่าแม่ชี่แล้วก็ พี ดีทุกคนนะคะรวมถึงทีมงาน มี passion ในการที่จะนำศาสตร์นางงามเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับชุมชนจริง ๆ เราเป็นเมืองรองมาตลอด คนคิดว่าลำพูนเป็นทางผ่านลำปางอาจจะเจริญกว่านิดนึง แต่ก็ไม่สามารถจะสู้เมืองใหญ่ในภาคเหนือเมืองอื่นได้ แต่ว่าปีนี้ค่ะทีมของเราจะทำให้เห็นว่าเรามีศักยภาพมากกว่าในวงการนางงาม เราจะเป็นไอคอนของชุมชน เราจะเป็นจุดรวมใจของจังหวัดทั้งสองจังหวัด เพราะฉะนั้นขอฝากทั้งเฌอเอม ยู่ยี่และที่สำคัญคือ พี ดี พิชชี่และทีมงานทุกท่านของเราด้วยค่ะ
ใช่
เย้ อะไรนะคะ
อะไรนะ
โอ้ยสุมาเจ้าได้เลย
อ่
<laughs> สุมา
เจ้า
า
จ้าเจ้า
หาให้ต่อไปให้ยู่ยี่หน่อยยู่ยี่ฝากหน่อย
โอเคค่ะ
เอาไม้รวมไม้รวม
โอเคเยี่ยมมาก็ได้ค่ะเดี๋ยว
อ่าอ่า
<laughs>
ฝากทุกคนด้วยนะคะที่ช่วยช่วยเชียร์ยู่ยี่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่ยู่ยี่เนี่ยยังเป็นนางงามนอกกระแสอยู่ยู่ยี่อยากให้แม่แม่ชี่เนี่ยภูมิใจในตัวหนู ว่าหนูหนูเองเนี่ยจะสามารถทำให้ตัวเองมีกระแสได้แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยภูมิใจในตัวของหนูที่แบบได้ได้เข้ามาเป็นตัวแทนของแม่ได้เข้ามาเป็นตัวแทนของจังหวัดลำปางอยากให้ชาวลำปางภูมิใจในตัวหนูคอยติดตามหนูด้วยคอยให้กำลังใจคอย
มาเรื่องอุ้มอิ่ม
support แล้วก็คอยให้กำลังใจแม่ชีที่พี่ดี
อืม
ที่แสนดีของเราคนนี้ค่ะ
ไม่ลองไม่ลอง
คือด้วยความที่ เราห่างการประกวดมานาน คนคนไม่คิดว่าเราจะกลับมาประกวดอีกด้วยซ้ำพอเรากลับมามันมีกระแสบ้างไม่มีกระแสบ้าง ถามว่าแบบ พอมันมีเรื่องพี่เอมเข้ามาว่าแบบลงจังหวัดเดียวกันพอมันมีเรื่องนางงามมีกระแสอย่างเงี้ยถามว่าน้อยไหมหนูรู้สึกว่าเฉยๆเพราะว่า เรามาเรารู้อยู่แล้วเป้าหมายเราคืออะไร ใช่ใช่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าพี่เอมไม่ใช่คู่แข่งของหนู
อืม
พี่เอมคือคนที่จะได้มงอีกมงหนึ่งแน่นอนคู่แข่งของหนูหนูหาเอาในกองก็ได้มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย
อืม ตบมือหน่อยตบมือให้น้องหน่อยโอ้โหสุดยอดสุดยอด
อ๋อ จริงๆเราเป็นฝาแฝดกันด้วยนะคะเฌอเอมยู่ยี่ค่ะน้ำหวาน
ฝาแฝด
ใช่ที่จริงในกองมีฝาแฝดประมาณสามคนค่ะคนชอบเรียกชื่อผิด
สาม
ใช่ค่ะบางวันยู่ยี่ก็เป็นเฌอเอมบางวันเฌอเอมก็เป็นยู่ยี่
ใช่
ใช่ค่ะพี่
ใช่
อ่ะพี่พี่เสื้อม่วงถามก่อนไหมคะ อะไรนะคะ
อะไร อะไรนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ เดี๋ยวจะมีตื่นเต้นกว่าวัน prelim อีกค่ะ จริง
<laughs> มีอะไรเซอร์ไพรส์
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์
กองเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับพี่ๆสื่อทุกคนค่ะ
ก็คิดว่าคิดว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ก็น่าจะเริ่มแต่พรุ่งนี้เลยค่ะ รอติดตาม
จริงเหรอคะแม่
รอติดตามรอติดตามได้ค่ะ
เพิ่มเงินรางวัลเหรอ
<laughs>